เดินทางมายังไงคะ จากที่ไหนคะ
เดินทางมาจาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาครับ
ถามพี่
แล้วก็มีแรงบันดาลใจยังไงคะ ถึงได้ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานขนาดนี้
ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ
เคยรับเสด็จไหมคะ
ไม่เคยครับ
เดินทางกลับวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดรวมระยะทางเท่าไหร่จากอำเภอไชยาถึงกรุงเทพมหานคร
หกร้อยกว่ากิโลครับ
หกร้อยฝ่ากิโล
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ พระองค์ท่านเหนื่อยว่าเรามาหมาครับ เราพระองค์ท่าน ร้าน ว่ามันเรื่องครับ ผม มีแค่ข่าวท่องข่าวที่จะเดินทางจากอำเภอไชยา มากราบพระองค์ท่าน ที่ทองสนามหลวงสำนักพระราชวังครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ตลอดเส้นทางที่ผมเดินทางมาจากอำเภอไชยา จนถึงกรุงเทพมหานครผมรู้สึก ดีใจมากครับที่ชาวบ้าน ประชาชนต่างๆหน่วยงานต่างๆดูแลเป็นอย่างดีครับ และคอยให้น้ำ ให้ข้าวผม ผมขอควัก ให้คนไทยทุกทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ว่าเราทุกคนจะต้องรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะครับ และประเทศชาติจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์พวกเราก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ จนทุกวันนี้ครับ ขอฝากให้ทุกคน จงรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์กันด้วยครับผม